สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็คืนนี้ก็เป็นคืนวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทุกท่าน ครับก็คืนนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับก็ขึ้นร้องเพลงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็คือสามทุ่มตรงนะครับ ก็คืนนี้นะครับมีวงคารามายนะครับที่ไปเล่นเต็มวงนะครับที่ตลาดโพธารามหรือตลาดมังกรนะครับ ตลาดนี้จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำแม่กลอง นะครับ ตรงตลาดก็จะมีรูปปั้นนะครับมังกรอยู่ตรงนั้นด้วยนะทุกคนนะ ซึ่งเมื่อกลางวันเนี่ยผมไปถ่ายหน้างานมา ก็เวที ค่อนข้างสูง นะครับ เวทีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนที่ให้มาลัยน้องต้นข้าวเนี่ยให้ยังไง นะครับมี มีบันไดต่อขึ้นไปให้สูงหรือเปล่าหรือว่า ขึ้นไปด้านข้างด้านเวทีที่น้องร้องเพลงมันถึงจะได้ นะครับอันนี้เรายังไม่รู้นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้า เพจของวงคารามายนะครับ วงคารามายกาญจนบุรีนะครับค่ำคืนวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนี้ พบกันที่ถนนคนเดินหาดทรายโพธารามวงเล็บตลาดมังกร อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี คอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียา แล้วก็วงคารามายเต็มวงนะครับ ทางคณะผู้จัดงานขอความร่วมมือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และนักท่องเที่ยวทุกท่าน งดไลฟ์สดบนสื่อโซเชียลทุกช่องทางแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ด้วยโทนสีขาวดำร่วมสนุกอยู่ ในความเรียบร้อย และร่วม กิจกรรม ความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ นะฮะพระพันปีหลวงเนาะนะครับก็สรุปก็คือไลฟ์สดไม่ได้ นะครับสรุปไลฟ์สดไม่ได้นะทุกคนนะ ซึ่งเมื่อเช้านะ่ะอย่างที่ผมบอกว่าผมก็ไปหน้างานมาแล้วนะครับ อืม เพราะฉะนั้น เอ่อมันมันมีขายเก้าอี้มั้งนะฮะ เอ่อคือตอนเนี้ยก็ไม่ไม่ได้มีช่องช่องไหนไลฟ์แล้วนะ นะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆก็เห็นมีไลฟ์อยู่นะครับผม อืม อ่าตอนนี้ผมเช็คดูก็มีช่องของน้องต้นข้าวนะครับไลฟ์แต่ว่า อันนี้เป็นแอดเจี๊ยบไลฟ์นะครับแต่เขาไม่รู้อยู่ที่งานหรืออยู่ที่ไหนนะ อ่ะ โอเค ก็สรุป ไลฟ์นะครับแต่ว่าไลฟ์แค่ ภาพไฟที่ตลาดเฉยๆครับ นะ อืม
งานในวันนี้นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคนเมืองนนท์สมาชิกช่องนะครับ คุณอานนท์ นะครับ
อ่ะโอเคก็คือเขาเขาแค่ตั้งกล้องไว้เฉยๆแล้วก็พูดคุยกับ เอฟ ซี ครับช่องน้องของของน้องต้นข้าวอะนะ นะครับก็ไม่ไม่ได้ไลฟ์บรรยากาศหรอกน่าจะเป็นแค่เปิดไลฟ์พูดคุยเฉยๆนะครับ อ่ะก็ตามนี้ครับ ผมเอง ก็มีแค่ไลฟ์เดินทางแล้วก็ไปหาซื้ออะไรกินในตลาดเท่านั้นเองครับ ส่วนตรงหน้างานผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ไลฟ์นะครับก็เก็บคลิปเอา ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ มันยังไม่พ้นไว้อะไรสามสิบวันก็ต้อง ทำแบบนี้ไปก่อน นะครับ อืมเสียดายเนาะทุกคนเนาะนะครับ โหถ้าเกิดว่าไลฟ์ได้เหมือนแต่ก่อนนะสนุกมากเลยแหละ เพราะว่าลงวงคารามายเนี่ยเล่นเล่นดนตรียังไงยังไงก็สนุก นะครับอืม ก็เสียดายเนาะทุกคนเนาะที่แบบว่าเอ้ย น่าจะผ่านช่วงบรรยากาศนี้ไปให้ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ได้รอกันเนาะนะครับอ่าตอนนี้แมงกะบี้นะครับพักอยู่ที่โรงแรมอะไรนะบ้านแถวบ้านดอนคัง นะครับอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ดำดำเนินสะดวกแล้ว นะครับเพราะพรุ่งนี้ น้องต้นข้าวมีงานกับสอนสุพรรณโชว์ นะครับมีงานกับสอนสุพรรณโชว์เนาะ นะครับก็วันที่สิบพฤศจิกายนนะครับที่อำเภอดำเนินสะดวกเขาบอกงานเลี้ยงแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนของอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาพักที่อำเภอที่อำเภอเอ่อที่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับแต่ โซนจังหวัดราชบุรีค่าห้องแพงมาก ค่าห้องค่าโรงแรมแพงนะ นะครับตั้งแต่นู่นและโพธารามแล้วผมหามาโอ้เจ็ดแปดร้อยพันพันกว่า ที่เนี่ยมันเป็นมันเป็นม่านรูดนะครับ อ่ามันจะมีอยู่สองราคา ถ้ามาก่อนสามทุ่มจะเสียราคาเต็มก็คือหกร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ผมจ่ายไปหกร้อยยี่สิบบาท นี่คือราคาเต็มที่นี่แต่ถ้าเกิดมาหลังสามทุ่ม นะครับมาหลังสามทุ่มเนี่ยก็จะได้ที่ราคา ผมไม่มั่นใจนะนะครับสี่ร้อยแปดสิบหรือว่า ห้าร้อยแปดสิบนี่แหละ นะครับ อืมตอนนี้ผมก็ปัก จี พี เอส ที่จะเดินทางไปที่ ตลาดโพธารามแล้วใช้เวลาครึ่งชั่วโมง นะครับ ก็ประมาณสองทุ่มกว่านะครับแมงกะบี้อยู่ที่หน้างาน นะครับน่าจะได้ประมาณนั้นเนาะสองทุ่มกว่าเนาะทุกคนเนาะ นะครับอยู่ที่หน้างานนะครับ ก็ทำทำยังไงได้เขาเขาไม่ได้ให้ไลฟ์สดนะครับเราก็ เอ่อต้องปฏิบัติตามนะเขาไม่ได้ให้ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรเราก็ ถ่ายคลิปแล้วก็โหลดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันย้อนหลัง นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ นะครับ ก็อย่างที่ว่าก็คือถ้าเขาไม่ให้ไลฟ์สดเราก็ปฏิบัติตามนะครับเราก็ไม่ไม่ได้ไลฟ์ นะครับ ไม่ไลฟ์ก็ไม่ไม่ไลฟ์เนาะนะครับ ก็เอาขาตั้งกล้องไปเหมือนเดิมนะครับขาตั้งกล้องนะครับอยู่ นี่ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับขาตั้งกล้องนะครับ หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม จะเอาผ้านะครับ ไป อบ ผมว่าน่าจะเสร็จแล้วเพราะว่าตอนตอนที่ตอนที่ผมมาที่เนี่ยผมมาพักปุ๊บ ผมเอาเสื้อผ้านะไปซัก น่าจะไม่ถึงชั่วโมงหรอกแล้วมันก็เสร็จนะครับ ก็พอดีนะครับตอนขากลับมาจากที่ไปถ่ายคลิปน้องต้นข้าว ก็รีบกลับมาเพื่อที่จะมาเอาผ้าที่อบ แล้วก็กลับมาโหลดคลิปที่ห้อง นะครับแต่ไอโรงแรมเนี้ยลำบาก เพราะว่าไอตรงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยไม่ถึง นะครับ สัญญาณเน็ตไม่ถึงครับแต่ว่าสัญญาณเน็ต Wi-Fi ที่นี่แรงนะครับเร็วแต่ว่ามันอยู่ไกลตัวรับสัญญาณตรงนู้นซึ่งเขาเขาไม่ได้มีจุดเราเตอร์เชื่อมต่อมานะครับไม่มีตัวพ่วงมามีแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นเวลาผมโหลดคลิปผมต้องไปนั่งโหลดไอ้ตรงข้างหน้านะ นะครับไปตั้งโหลดตรงนั้นนะครับมันถึงจะได้ปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแต่ว่าไม่รู้มียุงเปล่านะแต่ว่าผมก็นี่ ผมก็มีไอ้สเปรย์ตะไคร่น้ำหอมด้วยเอาไว้พกเอาไว้ นะครับเพราะว่ากันยุง นะครับพกเอาไว้กันยุงเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก็ทำไงได้เพราะนั้นเราก็ต้อง อดทนกันไป นะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอดูที่หน้าเพจของน้องต้นข้าวว่า สถานที่งานวันที่สิบอ่ะมันคือที่ไหน งานเลี้ยงอะไร นะครับ รู้แค่ว่าอยู่อำเภอดำเนินสะดวก นะครับรู้รู้แค่นั้นเอง นะครับ ก็วันนี้ก็คงคงจะสนุกสนานแหละทุกคน นะครับคงจะสนุกสนานแหละแต่ว่าคราวนี้ คนที่จะเต้นจะเต้นตรงไหนเนี่ย นะครับเต้นเต้นไอ้ตรงหน้าเวทีเหรอแต่มันสูงนะสูงมากเลย นะครับก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศถ่ายคลิป นะครับมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะ นะครับจะได้เก็บคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เออ ก็ยังไงก็รอรับชมนะทุกคนเนาะ นะครับ อืม ดีนะช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับผมเองก็ดีหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วฝนไม่ตกก็คือไม่ใช่อุปสรรค เมื่อตอนเย็นขาตั้ง ขาตั้งคู่รถมอเตอร์ไซค์โซนิกมันเกิดอาการ สลัก สลักไอ้ที่มันล็อกล็อกแกนมันเอาไว้อะมันหลุด นะครับทำให้มันถ่างออกแล้วทำให้เหล็กขาตั้งอ่ะมันเป็นมันสีกับยาง ผมก็เลยจะถาม ถามแม่บ้านที่นี่ว่ามีร้านซ่อมรถไหมเพราะว่าจะรีบเอาไปซ่อมเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ขี่รถใช้งานได้ ก็เลยได้ขี่รถออกไปข้างหน้าปากซอยมีไฟแดงอยู่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงแล้วก็เจอร้านอู่ทำรถไอ้อู่ทำเรือ แต่น้องเขาก็ก็เป็นช่างก็ทำให้ได้นะครับก็แก้ไขให้ นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องมากเลยที่น้องไม่เอาเงิน น้องคนที่ทำซ่อมรถซ่อมขาตั้งคู่ให้ผมเนี่ยน้องเขาไม่เอาเงินนะผมก็ขอบคุณน้องไป นะครับมิตรภาพดีๆน้ำใจดีๆแบบนี้หายากนะตอนแรกผมจะเอาให้น้องร้อยนึงละแต่น้องไม่เอา ยื่นเงินแบงค์ร้อยแล้วน้องไม่เอานะแต่ก็ถือว่าน้องมีน้ำใจมาก นะครับซึ่งสมัยนี้หายากนะ นะครับที่ที่แบบว่าเออ จะจะทำอะไรให้ฟรีอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดผมมีโอกาสผมก็จะต้องแวะศูนย์นะ แวะศูนย์ Honda เพื่อที่จะเอารถเนี่ย ไปเช็คสภาพ นะครับ อะไหล่มันตรงไหนส่วนไหนที่มันหายไปอ่ะก็จะ ไปซื้ออะไหล่ส่วนนั้นเอามาใส่ นะครับไปซื้ออะไหล่ส่วนนั้นมาใส่เพราะว่า อ่ามันชำรุดนะครับมันก็ต้องซ่อม นะครับ ก็ ผมก็ใช้โซนิกนะครับในการขับรถในการตามน้องต้นข้าวนะเพราะผมเองก็ไม่ได้มีรถยนต์นะครับแล้วก็เงินที่จะออกรถยนต์มันก็สูงเกินไปเราไม่ได้มีปัญญาขนาดนั้น นะครับเราก็ทำตามที่เราไหว อย่างงานไหนไกลมากไม่มีใครไปส่งเราหรือไม่มีใครไป ที่งานนั้นเราก็ ไปในงานถัดไปที่มันใกล้ แต่ว่างานเมื่อคืนน่ะที่ ชลบุรีน่ะ โชคดีจึงเรียกว่าพึ่งน้อยนะไปแต่ว่าไอ้ขากลับอะพึ่งพึ่งน้อยไม่ได้ไปส่งผมนะ พึ่งน้อยเขาจะไปบ้านที่ระยองนะครับส่วนผมเองก็เลยกลับกับป่านุชแล้วก็แล้วก็ให้พี่ชัยเนี่ย ขับรถมาส่งที่นครปฐม นะครับซึ่งเมื่อคืนผมหลับคาไลท์เลยนะครับคือแบบมันง่วงมากอะนะครับพอกลับมาถึง นะครับที่พักก็ทำการโหลดคลิป แล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ดูคลิปกันนะครับสั้นบ้าง คลิปยาวที่ผมตัดออกมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันบ้าง นั่นแหละครับ ก็ นี่คือความทุ่มเทของเราเนาะนะครับอย่างน้อย เอฟ ซี ก็ได้ดูคลิปย้อนหลังกันนะครับยังไงคืนนี้ผมก็จะเก็บ คลิปมาฝากให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะ นะครับ แน่นอนเรากลับมาก็ต้องมาโหลดคลิปกว่าจะได้นอนก็ ไม่รู้ตีอะไรนะแต่ก็โอเค เพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี จะได้ดูคลิปกันเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ